ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงงานนี้สะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อทางด้านของปวิณเปิดแผนใหญ่ในการสร้างทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีบอกได้เลยว่างานนี้เป็นยุคใหม่นะโดยบิ๊กปวิณชี้ต้องสร้างทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีให้ชัดพร้อมเปิดโอกาสแข้งไทยลีกสามติดธงในครั้งนี้เพิ่มเข้าไปซึ่งปวิณ ภิรมย์ภักดีอุปนายกสมาคมฟุตบอลบอกว่าได้คุยกับทางด้านของมาสดาอิชิอิที่ปรึกษาทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีมาแล้วโดยมีเรื่องน่าสนใจดังต่อไปนี้ เท่าเทียมเมื่อชุดใหญ่มีฟีฟ่าเดย์ทีม U ยี่สิบสาม ปีก็ต้องอุ่นเครื่องด้วยเช่นกันและถ้ามีทัวร์นาเมนต์ในและก็นอกประเทศก็ควรส่งไปรับแข้งนะพร้อมเปิดโอกาสให้ดาวเด่นจากทางไทยลีกสามติด ทีมชาติไทยได้ไม่ใช่แค่ไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองซึ่งชุด U ยี่สิบสาม ปีต้องมีเก็บตัวอย่างต่อเนื่องและถ้าต้องดวลกับใครก็ตามต้องเอาชุดดีสุดไปแข่งก่อนในครั้งนี้ส่วนกรณีเจอเทียชาติใดที่อาจจะไม่แข็งแกร่งมากมายนักก็พอที่จะสามารถเอาไทยลีกสามไปทดสอบหาดาวเด่นได้เช่นเดียวกันทั้งนี้เราต้องวางรากฐานให้ชัดเจนใหม่เลยเราต้องการจะให้พวกเขาไปแทนชุดใหญ่ภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าใช่หรือไม่ไม่ใช่ทางลัดที่หลายคนคิดเหมือนกันในครั้งนี้นั่นเองนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้จะเป็นการล้างบางนะฮะและก็วางแผนปูพื้นฐานใหม่หมดเอาชุด U ยี่สิบสาม ปีดีสุดมาให้จงได้ในครั้งนี้เริ่มทำกันเลยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยโดนท็อปอันดับห้าของโลกรอบชิงฟุตซอลเอเชียนะโดยการนี้ทางทีมชาติไทยนะฮะภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกดวลเดือดทีมอันดับที่ห้าของโลกอย่างทีมชาติอิหร่านไปอย่างสุดระทึกเลยนะซึ่งการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ โดยเกมดังกล่าวเนี่ยทัพช้างศึกทีมชาติไทยสร้างโอกาสเข้าจบสกอร์ใส่อันดับ top five ของโลกหลายต่อหลายครั้งซึ่งกว่าทว่าในด่านอิหร่านก็โชว์ super save เหลือเกินนะฮะก่อนจบเกมไทยพ่ายไปหนึ่งต่อสี่คว้ารองแชมป์เอเชียไปครองในครั้งนี้โดยการนี้เรามาดูความรู้สึกของแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยดวลท็อปอันดับ five ของโลกในรอบชิงฟุตซอลโลกในครั้งนี้ คอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่าไทยแลนด์เจอกับทีมฟุตซอลโลกเลยนะคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วเกมรับของอิหร่านก็ทำได้ดีเกินไปคอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์มีจังหวะการเข้าจบสกอร์มากมายแต่ว่าอิหร่านมีการป้องกันที่ดีมากกว่าในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมา ทำงานอย่างหนักเทคนิคดีและความตั้งใจเหล็กทำให้มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับคอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางด้านของอิหร่านนะยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์จากอัฟกานิสถานขอให้โชคดีคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เหมือนเผชิญหน้ากับทางด้านของทีมชาติบราซิลนะคอมเมนต์ต่อมาถึงทีมอิหร่านวันนี้คุณแข็งแกร่งเกินไปและก็ยากเกินกว่าที่จะเอาชนะได้แชมป์เอเชียสิบสามสมัยเป็นของคุณบอกได้เลยว่างานนี้ยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาขอให้ตัวแทนเอเชียทุกประเทศโชคดีในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ อิหร่าน ประเทศไทย อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน และก็อัฟกานิสถานที่น่ารัก คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์เล่นได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะ พวกคุณเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว จากแฟนบอลญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมา ผู้ยิ่งใหญ่ในเอเชีย ไทย และก็อิหร่าน คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทางราชาแห่งเอเชียด้วยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับอิหร่าน และก็ไทยในครั้งนี้กันด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทางด้านของอิหร่าน แต่ว่าสนับสนุนทีมไทยอยู่เสมอจากแฟนบอลญี่ปุ่นนะ คอมเมนต์ต่อมา ระดับโลกทั้งคู่ไทยแลนด์และก็อิหร่านในครั้งนี้ เอาไปเลยสิบนิ้วโป้ง คอมเมนต์ต่อมา ยินดีกับอิหร่าน และก็รักษาความแข็งแกร่งของคุณเอาไว้ ทั้งสองทีมลุยเลยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มากนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ปีที่แล้วอิหร่านผมคิดว่าแพ้นัดชิงชนะเลิศด้วยซ้ำไป ยินดีด้วยกับทางแชมป์ใหม่ของอิหร่าน จากแฟนบอลปากีสถาน คอมเมนต์ต่อมา ไทยยังคงตั้งตารอคอยจะไปลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา อิหร่านเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ไม่มีอะไรน่าเศร้าหรอกนะ คุณพยายามอย่างเต็มที่แล้ว รักษาจิตวิญญาณของคุณเอาไว้ เพื่อจะเข้าร่วมฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ด้วยความเคารพนะ ไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา เราภูมิใจในตัวคุณนะ ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม ผู้ชนะและก็รองชนะเลิศในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ยินดีกับอิหร่านและก็สนับสนุนประเทศไทยอยู่เสมอในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมิเกลสันถูกแฟนบอลโอเดนเซ่ยกให้เป็น เอ็ม โอ ที เอ็ม ในเกมล่าสุดในครั้งนี้เลยนะ โดยการนี้ทางด้านของนิโคลัสมิเกลสันนะฮะโชว์ฟอร์มเด่นกับทางด้านของ โอ บี โอเดนเซ่หลังคว้าตำแหน่ง Man of the Match ในเกมล่าสุดทว่าทีมพ่ายฮาวิสโดฟ ไอ เอฟ ไปต่อสองแบบน่าเจ็บใจ ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันศึกเดนิสซูเปอร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เกมล่าสุดของลูกโซ่นิโคลัสมิเกลสันฟูลแบ็กทัพช้างศึกทีมชาติไทย ที่ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงช่วยต้นสังกัด โอ บี โอเดนเซ่ จนถูกแฟนบอลโหวตให้เป็นเสียงเดียวกันว่าให้รางวัล Man of the Match ให้กับเจ้าตัวในครั้งนี้ทว่าผลงานของทีมดันสวนทางกับฟอร์มของแข้งทีมชาติไทยหลังทีมพลาดท่าปราชัยให้กับด้านของอาวิโดฟ ไอ เอฟ หนึ่งต่อสอง ไม่ชนะใครหกนัดติดต่อกันแล้วแบ่งเป็นการเสมอสองนัดและแพ้ไปถึงสี่นัดอยู่ในอันดับที่สามของโซนล่างในลีกเดนมาร์กจากการมีทั้งหมดยี่สิบหกแต้มมีแต้มนำหน้าโซนตกชั้นสองแต้มสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นเลยก็ว่าได้หากฟอร์มยังไม่ดีขึ้นสำหรับด้านของโปรแกรมนัดต่อไปของสโมสร โอ บี โอเดนเซ่จะลงสนามพบกับด้านของไวเร่ในวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมเวลาเที่ยงคืนตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองนะก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไงเวียดนามเจรจาคิมซังซิกคุมทัพรอบูคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามนะฮะกำลังที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางด้านของคิมซังซิกเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้แล้วหลังจากที่ได้แยกทางกับฟิลิปทูซิเย่โค้ชชาวฝรั่งเศสตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและตำแหน่งเฮดโค้ชของทัพดาวทองยังว่างอยู่ในเวลานี้ล่าสุดสื่อเวียดนามหลายสำนักรายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าสมาคมเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ ใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับคิมซังซิกเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่โดยมีสัญญาสองปีตั้งแต่วันนี้คือ ยี่สิบเก้า เมษายนถึงมีนาคมปี หกเก้า นู่นเลยนะฮะสำหรับทางด้านของคิมซังซิกอดีตกุนซือของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เคยพาทีมคว้าแชมป์เคลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพของเกาหลีใต้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมได้รับตำแหน่งโค้ชยอดเยี่ยมของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ สองพันยี่สิบสอง ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติเวียดนามนั้นจะกลับลงมาลงสนามในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง กรุ๊ป เอฟ โดยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟลิปในวันที่ หก มิถุนายน ปี หกเจ็ด ในครั้งนี้นั่นครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงจิรวัฒน์รับฟุตซอลไทยยังห่างชั้นอิหร่านหลังพ่ายแชมป์เอเชียนะโดยกัปตันเนิร์ดรับความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญหลังโต๊ะเล็กช้างศึก ชุดคว้าแชมป์นะฮะชวดคว้าแชมป์ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ โดยจิรวัฒน์สอนวิเชียรได้เปิดเผยหลังเกมฟุตซอลชายทีมชาติไทยพ่ายกับอิหร่านเป็นต่อสี่ในศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา โดยกัปตันเนิร์ดได้เปิดเผยได้ว่าต้องเป็นโค้ชมิเกลคุมต่อแน่นอนเพราะว่าถ้าเปลี่ยนโค้ชคนใหม่มาสิ่งที่เราเริ่มมามันก็ต้องเปลี่ยนไปตามด้วยคิดว่าโค้ชมิเกลคนเดียวกันแน่อย่างแน่นอนครับที่สามารถพาทีมชาติไทยทำผลงานรอบแรกไปได้แบบนี้ผมคิดว่าความเข้าใจครับเพราะว่าการที่เราเล่นกันแต่ละกลุ่มเนี่ยต้องอาศัยความเข้าใจกันอย่างแน่นอนครับสถานการณ์บางอย่างบางทีโค้ชวางแผนมาอย่างดีแก้ไขสถานการณ์ซึ่งหน้าครับบางจังหวะการเล่นยังไม่เข้าใจกันทำให้เรานั้นทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนักไม่เหมือนชุดเก่าๆในครั้งนี้ ผมไม่ได้เปรียบเทียบอะไรมากมายนะครับ แต่แค่จะบอกว่าการประสบความสำเร็จได้ เราเล่นด้วยกันมาเกือบ สิบ ปีครับ ซึ่งการเล่นด้วยกันมานานแบบนี้ มันเข้าใจกันได้ง่ายครับ เวลาอีก สามถึงสี่ เดือน ผมคิดว่าทันอย่างแน่นอน ถ้าเราเก็บตัวและก็เรียนรู้กันให้ได้ไวที่สุดในครั้งนี้ นั่นครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ